สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครัวครูแมวน้องกำปั้นอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาในเมนูผัดผักรวมใส่หมูหมักนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีแครอทนะคะ บล็อกโคลี่ แล้วก็ดอกกระหล่ำนะคะ มีเห็ดด้วยนะคะ แล้วก็มีหมูหมักนะคะ มีกระเทียมสับ เริ่มแรกเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็เอากระเทียมลงเจียวเลยค่ะ เราก็เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ เราก็จะใส่หมูหมักลงไปนะคะ วันนี้หมูที่เราหมักก็จะหมักด้วยซอสน้ำมันหอยกับซอสปรุงรสนะคะ 2 อย่าง เราก็ผัดนะคะ ให้หมูเขาสุกเลยนะคะ ก็พอหมูสุกดีนะคะ เราก็จะทำการใส่ผักนะคะ เราก็จะเอาผัก3อย่างนะคะ ของเราลงไปก่อนเลยนะคะ แครอท บรอกโคลี แล้วก็กะหล่ำดอกนะคะ เอาใส่ลงไป เพราะว่าเขาจะสุกยากนะคะ 3 อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำนะคะ นิดนึงนะคะ ใส่น้ำเปล่าหรือน้ำสต๊อกก็ได้นะคะ ที่ใครมีน้ำซุปนะคะ ใครที่ทำน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปลงไป เราจะให้เขามีน้ำนิดนึง เดี๋ยวเราจะอบนะคะ เราจะอบครอบเขาไว้นะคะ เพื่อให้เขานิ่ม ให้ผักเขายุบลงไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยมาปรุงรสกันนะคะครบเวลาแล้วนะคะ เราดูว่าเขายุบตัวลงนะคะ นิ่มลงแล้วนะคะ เราก็จะเปิดแล้วก็ใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดลงไป ผักนี่แล้วแต่เลยนะคะว่าใครมีผักแบบไหนนะคะ ผักชนิดไหนชอบผักชนิดไหนเราก็ใช้ได้นะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ ซอสปรุงรสก่อนนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็ตามด้วย ซอสน้ำมันหอยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ปริมาณนะคะก็ตามชอบเลยนะคะ ชอบรสไหนนะคะ การใส่เครื่องปรุงมันก็ไม่มีสูตรอะไรตายตัวนะคะ มันอยู่ที่ความชอบของเราด้วยนะคะ อันนี้ เราก็ผัดแค่จานเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ประมาณแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณ น้ำตาล 1 ช้อน แล้วก็ ซอสน้ำมันหอย ซอสปรุงรสนะคะ ใครอยากจะใส่ผงปรุงรสด้วยก็ได้นะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แล้วเราก็ชิมดูนะคะ ลองชิมดู ทำกับข้าวก็ต้องแบบ ทำไปชิมไปนะทุกคน ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้ผักนิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตักเสิร์ฟเลย ก็เขาก็จะมีสีสันหน้าตาน่าทานนะคะ เพราะก็จะมีหลายสี ในจานนะคะ ก็จะมีหลายสีเลย เขาก็จะหน้าตาน่าทานแบบนี้ ใครจะไม่ใส่ เนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ ใส่แต่ผักอย่างเดียวนะคะ ก็อร่อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิป ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครัวครูแมวน้องกำปั้นด้วยนะคะ และฝากกดติดตามด้วยค่ะ